ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพ่อน้องอิมนะครับผม ก็วันนี้นะผมเข้าสวนมะม่วงอีกตามเคยนะฮะ แต่วันนี้พ่อน้องอิมจะพาเพื่อนๆนะครับผม มาเก็บมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงน้ำนอกห่อนะครับผม น้ำดอกไม้นอกห่อ เนื่องจาก อาจจะหลงหูหลงตานะครับ ผมไม่เห็นนะครับ หรือว่าอาจจะมีร่องรอยตำหนินะครับผมแต่วันนี้นะครับ เราจะมาเก็บนะครับผม มะม่วงน้ำนอกห่อนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นอกห่อเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้นอกห่อนะครับ ผิวเขา นะฮะอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำการห่อนะครับผมเนี่ยฮะอาจจะมีร่องรอย นะฮะอาจจะมีจุดมีตำหนินะครับผม แต่มะม่วงนะครับผมสามารถนำไปเป็น มะม่วงยำได้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนำไปยำแล้วก็ พ่อน้องอิมจะนำไปบ่มนะครับนำไปบ่มนะฮะเพราะว่ามะม่วงมันแก่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้นอกห่อนี่นะครับผม เขียวๆแบบนี้นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวสามารถนำเป็นมะม่วงยำแล้วก็นำไปบ่ม ฝากญาติพี่น้องได้นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้นอกห่อนะครับ อันนี้แก่แล้วครับผมเราจะเก็บช่วงแก่ๆนะฮะเพราะว่าสามารถ นำไปยำนะครับแล้วก็นำไปบ่มฝากพี่ฝากน้องได้นะครับ เนี่ยฮะ แบบนี้นะครับผม นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ใช้ตะกร้อนะครับผมสอยนะครับผม อึ๊บ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับผม เอาไปยำนะครับผมอร่อยอร่อยเลยครับเพราะว่ามะม่วงมันแก่แล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ มะม่วงแก่แล้วนะครับ อึ๊บ ได้มาแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ3 ลูกครับผม ครับก็ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆมะม่วงนะครับ เริ่มออกสู่ตลาดนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆนะฮะ อาจจะหาซื้อตาม ตลาดตามแผงได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆพ่อน้องอิมก็เก็บได้เกือบลังนะฮะวันนี้เอามา2ลังนะครับ ว่าจะ เอาไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ สามารถนำไปยำแล้วก็ทำเป็น มะม่วงกวนหรือว่ามะม่วงบ่มสุกกินได้นะครับเพื่อนๆอันนี้แก่แล้วครับรับรองครับเนื้อเหลืองครับ แบบนี้เนื้อเหลืองทุกลูกเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้นอกห่อครับผม สวยๆเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ เต็มลังนะฮะ2ลังครับผม ว่าจะบ่มนะฮะเอาไปฝากพี่ฝากน้องนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับ ในการทำคลิปนะฮะใน YouTube ของพ่อน้ำอิมนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พ่อน้ำอิมกันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้พ่อน้ำอิม จะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้พ่อน้ำอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ